วัดโชติการาม มันกวกใส่ได้ติ มันกวกใส่เลยดิติ คักแต่ว่าสร้าง สร้างเอราวัณบ่ นะ ได้เป็นเศร้าขั้นหมดตัวเนี่ยบ่บอกเขามาเว้ยไปจอดแต่ข้างนอกดันกันได้ไหน เขามาเนี่ยเขาใช้ก็ได้เขามาโลด ออกมันสิโว้ยได้อยู่ดอกหนารถโอ้ย เนี่ยมึงดูล่ะว่างๆ สร้างเอราวัณมันก็ยังหลายหัวแท้ ญาติกันกินอิ่มมาเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> วัดโชติกาล่ำ ปูเข็นดาเราเนี่ยเนาะ มือคาราวะ สิบหกสิงหาหกแปด อืม ว่าแล้ว มันเป็นน้ำอพ่อปอลอล่ะ ปล่อยเขามาโลดพี่มาอัดกันอยู่พี่ออกพร้อมกันนั่นละ ทำท่าไปจัด ตัวเพิ่นมันมีชุดแน่ ทำท่าไปจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ต้องให้มันเรียบร้อยหรอกมาพร้อมกันเมื่อพร้อมกันนี่แหละ
ครับก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
มาอัดกันแน่นมีกนี่กี่เนี่ย
ที่คณะนักธรรมของเราครับที่เสร็จจากภารกิจแล้วรับประทานอาหารอิ่มแล้วนะครับ
นี่
ก็เรียนเชิญท่านในศาลาเลยนะครับ
อืมว่ามีวิทยุพร้อม
คณะบ้านรองส้มโฮงครับ
อืม สมอนพิเศษโวหันเลย
มาอยู่ข้างในศาลาก็มี มาก็ส่งมาเลยครับส่งต่อกันมาเลยถ้าเดินมาไม่ถึงก็ส่งเข้ามา วันนี้คณะกรรมการก็รณรงค์อยู่
โอ้ จิตอาสาท่าน
เนาะ ผมก็จิตอาสาคณะกรรมการครับจิตอาสาช่วยกัน
ฮ่า
ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
เออเอามามามาไปเอามา
เราก็ไม่ประสงค์ออกนามนะครับหนึ่งเนาะเราก็อนุโมทนาสาธุ
ถ้ามี ถ้าบ่มีอย่าเอามาเด้อ
มันจะเข้าเข้าเส้นอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
กาแฟปลอมบ่เอาเด้อ
อยากได้อะไรก็เรื่องสงฆ์เรา ทุกคนก็มีแต่ใจอันบริสุทธิ์ ที่ได้มาวันนี้ทำการคารวะหรือว่าการทำบุญถือว่าทำบุญเนาะทำบุญก็ว่าได้บุญใหญ่บุญเล็กก็ทานน้อยทานมากก็ ก็เท่าเท่ากันเนาะอนุโมทนาสาธุ คนเรามัน ต้นทุนไม่เท่ากันเนาะเราก็มีเท่าไหร่เราก็อนุโมทนาเท่านั้นยังไม่มานะครับรีบรีบส่งนะครับ
ผู้ชายกับห้ามเก็บเอง หน้าท้ายเนี่ยทุกปี เป็นฤดูฝนนี่เดือนสิงหา นี่กายกับ เอเร่เว้ยไปหอดวัดที่สว่างเพราะวัดจะสูงเลยเขาได้ จาก เดี๋ยวนำคนมูไปจักจักหน่อย แล้วแล้วนี่เดี๋ยวนำคนมูไปสิไปท่านอยู่วัด ที่สว่าง วัดจันทร์ศูนย์คน
จะได้ย่นเวลา กระชับเวลาเข้ามา
จองกูจะไปจอดส้นกันอยู่นี่ว่าที่ อาจารย์เนี่ยกูจะไปส้นกันก็แค่เดี๋ยวอยู่คนที่เออกูจะไปให้เขา เออ
สาธุสาธุเป็นบุญเป็นกุศล